เหี้ยกูนั่งมึนอยู่คนเดียวไอ้สัตว์ตอนกูเล่นนะ
มารอบนี้กูชาร์จแน่ไอ้สัตว์โรเมโรมึงโดนกูแน่ กูฉีกเดี๋ยวกูฉีกให้หมดเลย
ไอ้เหี้ย
ให้กูวางอะไรแท็บเล่นอยู่แล้วเนี่ย
อะไรวะ
เผื่อแม่งแบบโง่ๆเดินผ่านมาโดน
แต่กูเคยโดนอยู่นะเว้ย ไอ้พวกที่แม่งบางแท็บไอ้ที่แท็บที่แม่งจุดพลุอะแล้วแม่งวางใกล้ๆถังอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่รู้ไงกูเดินผ่านไอ้เหี้ยเรียบร้อยระเบิดเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยลอยเลย เออ
โดดแทงแม่งเลยสัตว์ กูลองปาระเบิดใส่แม่งดิ ไอ้เหี้ย ฉลาดยิบหายเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยโดน แต่ไม่น่าตายวะ เหี้ยตายยากตายเย็นตายยากตายเย็นเลยสัตว์ ตายยากตายเย็น โอ้แรงหมดอีก เอ้าไอ้เหี้ย
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
กูกำลังวางแท็บแบบโคตรเพลินจู่ๆเพื่อนล่วงไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เย็ดแม่ไอ้เหี้ย
อะไรไหม
ยิงซ้ำด้วยไอ้เหี้ย เย็ดแม่ ในพวกตี้ที่เหลือต้องมานี่แน่ๆปะ
ทำไมไปแจมข้างบนน่ะนะ
นี่
โอ้โห
ไม่รู้มันจะลงมาวะ
มาก็มาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี <laughs> เราก็ทำอะไรไม่ได้ ทางออกเราไม่อย่างไกลอะฝั่งมันนี่แบบโอ้โหแต่กูว่ามาว่ะ
ไม่ถ้ามันมาเนี่ยเราก็บวกได้ไอ้เหี้ยเราก็ห้ามออกไปไหนไงเราก็อยู่แต่ตรงเนี้ยแล้วเราก็รอเล่นเลย
<laughs> ไม่มีแท็บแล้วด้วยไอ้เหี้ยอยากได้แท็บรู้งี้ว่าแท็บมาเยอะๆกว่านี้เลย
แท็บมันเอามาเยอะไม่ได้ไม่ใช่มันเอามาแค่นั้น
<laughs>
เว้นแต่มึงจะมี perk ไอ้เนี่ย ใส่ของได้เพิ่มอ่ะ
ต้องเอาหน่อยแล้วละรอบหน้าแล้วก็ข้างนอกมี alert trap ใกล้ถังระเบิดอีก2ถังอะ ถ้าโง่ก็จะเหยียบอะนะ
แต่ไม่แน่นะเว้ย
แต่ถ้าไม่โง่นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งมันต้องเช็คก่อนอยู่แล้วล่ะมันคานยังไงมันก็เห็นนะเอาจริง
ไม่บางคนมันไม่ได้สังเกตนะเว้ยมันเห็นถังแล้วมันก็เดินผ่านเนี่ยมันเนียนอยู่นะเว้ยแท็บอะ
กลัวมาละ ยังไม่มาว่ะที่เบลตี้น่าโดนแจมอยู่ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อย่าบอกอย่าบอก กี่คน
สอง
โอเคเห็นละ
สองปะ
สองสอง
ปีนบันได แหมกด E ด้วย
มา ย่องอยู่ข้างๆกูเนี่ย
อยู่ตรงระเบิดกูละ
เหี้ยมีช่องตรงนี้นี่หว่าเย็ดแม่ดีนะกูหันหลังไปเจอทัน สวย อยู่ตรงเพิ่มเลย
มีเพื่อนอยู่นี่
ชุบเพื่อนมาวะ
ไม่เพื่อนตกเพื่อนมันอยู่ข้างบน
ว่าไหม มี
มันอ้อมมันอ้อม
ฮะ
มันจะขึ้นข้างหน้ามันจะขึ้นข้างหน้า
หน้าไหน
เนี่ยฝั่งนี้มันน่าจะขึ้นฝั่งเนี้ย
มึงล็อกศพเพื่อนมันไว้นะ
ล็อกอยู่ นี่อยู่ในน้ำมันมีรูให้ปาระเบิดออกไปปะ
ก็ลองหาดู
เจอรูละ
มึงมีสแกนปะสแกนไปรอบ
อยู่ข้างล่างอยู่ใต้พื้นอยู่ใต้พื้นเนี้ย เพื่อนใต้พื้นนี้ตรงนี้มีรูนะเว้ย
มีอ่ะ
จำได้ นี่รูอยู่นี่ มึงปลดแท็บออกไปเหรอ
ไม่ประตูนี่ไง ไอ้สัส
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร บอกใจที่มันอ่อนแอตอนนี้ช่วยทนให้ไว้แม้น้ำตาไหล
เหี้ย
เป็นไงเป็นไง
โอ้
โคตรเหี้ยเลย อีกศพอยู่ข้างล่างเดี๋ยวกูส่องนะกูส่องอีกรอบ ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็น เอาไงเราจะ
ออกดิสัตว์อยู่ต่อ
ลงไปเก็บศพข้างล่างก่อน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาไงวิ่งไปนู่นเลยเหรอ
เออวิ่งออกเลย
วิ่งไกลนะ หรือขึ้นบน
เออวิ่งออกนี่แหละมันตรงนั้นมีคนไหมเหรอ
โอเค
ข้างบนอะ
ส่องนะ
ปกตินะเว้ยถ้าคนมันจะมาชาร์จอะมันจะมาชาร์จตรงประตูนั่นน่ะมึงเห็นปะไอ้ประตูที่มันมี นั่นน่ะมีช่องอะประตูเหล็กอะ เพราะกูก็ใช้ยิงคนตรงนั้นแหละไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ป่าเลยเลยเฮีย
อุ้ยเหี้ยหนอน เกือบแล้วไอ้เหี้ย
สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วแป๊บเดียวปืนแม่งเปื้อนโคลนอะ
เป็นหนึ่ง โอ้ย ยุงกัด
เอาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เอา ตาย
เยอะน้อยไอ้เหี้ย
ตบหน้าแทนได้ไหม รุนแรงอะ
มาดิ
เฮ้ยเพื่อนไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงอีกแล้วไอ้สัตว์
โอ้ อะไรกูไม่เคยทำอะไรเพื่อนคิดไปเองไง
โอ้ มึงเห็นว่ากูถืออะไรอยู่ในมือเนี่ย เดี๋ยวกูถ้าเกิดกูปาไปนี่คือแบบ มันจะปักตัวมึงเลยนะเว้ย
ละจ้า
ไอ้เหี้ย
เดอะโฟ
กูรักเพื่อนกูไม่ทำหรอก
ตอแหลไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์ดิ ทำไมอันนี้ไม่มีหน้าต่าง
ไม่รู้ไอ้เพื่อนเราเจอเลย
เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าต่าง ไปเดี๋ยว
เพื่อนไม่ได้อยู่ข้างในนี้อ๋ออยู่เหรอ
เออเร็ว
อยู่ไอ้ควาย เฮ้ยมันหลบแล้วอ่ะ
อะไร อะไรอะ
ไม่ได้
โอ้ยเหี้ย
หายไป เจอ เห็นฉันยังไงจ้า
โอ้ยหลบเก่งชิบหายเลย เออโดมเลย ดอกเดียวไอ้สัตว์ ปล่อยเลย วางตรงนี้ก็ได้ อ้าวเฮียวางไม่ได้อีก ต้องหากำดักหมีมาวางแทน
ตรงนี้มี alert ตรงนี้ก็มี alert กูพยายามวางไว้ตรงถังระเบิดอะนะ
เอ้ยเดี๋ยวถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเราออกตรงนี้ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวออกทางหลังเนี่ย มันมีช่องโล่งโง่ๆอยู่
โอเค
มันกูวางแต่ตรงนี้นะ
มุมเดิมๆเลยกูจำได้มุมเนี้ยรถไฟอ่ะไอ้เหี้ยแอบเก่งรถไฟแหม
ไม่วางไม่ได้อีกแล้ววะ
รถไฟจะไปโคราช
ด้วย
มาต่อหน่อย
โอ้เพื่อนใกล้ๆกันด้วยวะ
ป้าไปราชบุรี เพื่อนกูว่ามีว่ะกูเหมือนกูเห็นแวบๆกูไม่แน่ใจว่าผีหรือเปล่าอ่ะ
<laughs>
ต้องมีมั่งแหละไอ้เหี้ยบอสอยู่ใกล้ขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยมันก็เลือกได้ดิไอ้เหี้ย
เพื่อนกูว่าใช่เว้ย
แต่ยังไง
โอ้โหพิมพ์ตั้งนานโอ้
เราก็เสร็จก่อนเว้ยเดี๋ยวเราออกทางอันนี้ก็ได้
มึงว่าใช่ไหมมึงมาดูดิ
ไหน
อยู่ตรงรูกำแพงเนี่ย
ใช่หรอยังคิดยังไงวะ
กูว่าใช่เพื่อนมันซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่ที่เดิมเลย
มุมกูมันไม่เห็นไอ้สัตว์
โอ้ ซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่วะ
แล้วมึงมาดูกูไอ้สัตว์มึงมาดูตรงกูไอ้เข้
ดูดูกูดูดูกูเอง
มึงดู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 
ดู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 
ไหนวะ
เนี่ยรูกำแพงมึงไม่เห็นหรอ
ไหนวะไม่เห็น
เห็นปะ
ไม่เห็น
เนี่ย
ไม่เห็น
กูกำลังมองอยู่
ใช่ไหม
เป็นไปได้อยู่
กูว่าใช่กูว่าใช่
ว่าไม่ใช่
ผีมันไม่เดินอย่างนี้เว้ย
ผีไม่เดินแบบนี้หรอก
อ้าวมึงไม่เคยเจอผีกูส้นตีนเหรอ
มึงเอาแต่มึงรอเก็บแล้วมึงส่องเลยกูว่าใช่100%เลยกูให้100%เลยตรงเนี้ยใช่ชัวร์
คนเดียวนั่นนะ
เล่นเกมผีกันแล้วเนี่ย
ใช่เถอะเออ ก็เออเออเออด้วย
<laughs> ลิ้นพัน
เพื่อนกูเล็งหัวรอแล้ว
มึงเลี้ยงไว้ก่อนเลยก็ได้
เป็น
ข้างล่าง
ใช่ใช่ไอ้เหี้ยใช่ตายด้วย
ตายเหรอ
<laughs> ตายดิ
สวย
กูบอกแล้วส่องอะส่อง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 ไปทางมัน
ไม่มี ไม่มี
ตอนนี้นะ
เออไม่มี ก็มึงยิงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กูไม่ใช่มามึงมาดูกูมา
ไปดิ
เอ้ยแต่กูลืมเก็บว่ะ โอ้ย
หวย
เอ้า
โอ้ยเหี้ย
เอ้าไม่ใช่ผีโธ่
ไอ้ควาย
โอ้
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยมันมีผีกวนตีนไอ้สัตว์เสียสแกนฟรีเลยควย
จบแล้วตัวกู
แม่ไอ้เหี้ย
ส่องนะส่องนะ
เออ
เชื่อแล้วเพื่อนเหมือนกูจะโดนว้า
โดนอะไร
โดยตัวข้างหลังกูนี่ไงเพื่อน
มันจะหนาวมากเลยแต่ว่าแบบต้องยอมหนาว
โอ้ย โอ้ยมีคนเพื่อนไอ้เหี้ย
มีเหรอ
มีหนีหนีถอยเลยถอยให้ไว โอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไง พันยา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 พร้อมไปเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โหเหี้ยเยอะแยะเนี่ย <laughs> เฮ้ย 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 นอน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  โอ้ยไอ้เหี้ยเยอะเกิน <laughs> รีโหลด reload ก็เหี้ยเกินทั้งหมาทั้งไอ้ตัวเนี่ย ทิ้งกูเลยก็ได้เพื่อนไปเลยไปเลยไม่เป็นไร
แล้วกูวิ่งมาทางนี้แล้ว
ไปเลย ไป
มันต้องไล่มึงแน่ๆแหละ <chuckles>
ไล่ดิเหี้ยมันเห็นกู
โอ้โห
เป็นไง How to โดนหลบกระสุนเนี่ย
โอ้ยเหี้ยจากอะไรกูมองสายฟ้าให้อยู่
ไอสัตว์กูทั้งโดดหลบกระสุนโดดทั้งหลบผีไอ้เหี้ยกูหลบได้ทุกอย่างเลยไอ้เหี้ย
ก็แต่กูตายอ่ะ
กูเอวอ่อนนี่
แล้วก็แบบกูโดนทุกอย่างเลยตรง <chuckles>
ปีอะไรนะ
ไอ้เหี้ยเผาศพมึงด้วยไอ้เหี้ย
หาขั้นตอน
กดดันมึงอะดิช่างมันเถอะไอ้ห่า
เอาไงอะ
เฮ้ยมันไล่มึงอยู่นั่นน่ะไล่มาละไล่มาละ
โอเค
เล่นเกม
ทัน
โอ้ยยังไงกูถึงก่อนไอ้เหี้ย
ใช่มึงถึงก่อนแน่ๆได้เล่นได้เล่น
ไม่กูแอบเลยเว้ย
เออแอบเลย <laughs> มาแล้วมาแล้วเมืองละใกล้ถึงเมืองละโอ้สบายไว้อะห่างจากมึงเมืองเดียวอะ ชิวชิวหิวจัดอะดูทรงอยากได้จริง <laughs> โอเค ยาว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  เดี๋ยวต้องฆ่าก่อนเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
หวย
อะไรนะเธอ ดูอัดมัน ทันบอกว่ามันออกมาทันบอกว่าเพื่อน
กูจุกอ่ะ
โคตรใจหายเลยไอ้เหี้ย สัตว์ รอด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 
ฮ่าฮ่าควาย
เลยถนนละ พอดีแหละไอ้เหี้ย
ยิงกูมาแล้ว
เฮ้ยใกล้แล้วอ่ะเพื่อนอยู่ข้างหน้ามึงเลย
เร็วดิวะเหี้ย ทัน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 
ไอ้ควาย
ไม่ได้แดก
สะใจมากเลยอะสะใจมากอะ
สะใจดีเหี้ยเป็นมึงสะใจว่าเรากูหลบทุกอย่างแล้วมึงเห็นไหมไอ้เหี้ย
<laughs>